ผมโจ้ HYPETECH นะครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่นซีรีส์ Alexa กันต่อนะครับ โดยจะเป็นฟังก์ชันง่ายๆที่ถูก add เข้ามาอยู่ในตัวแอปพลิเคชันของตัว Alexa อยู่แล้วเนาะ เราน่าจะคุ้นๆกันอยู่ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือตัว Alarm กับ Timer นะครับ โดย Alarm กับ Timer เนี่ยเราสามารถสั่งงานได้ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือแบบแรกสั่งผ่านการสั่งงานด้วยเสียงผ่านทางลำโพง Echo Dot นะครับ ส่วนแบบที่ 2 ก็คือเราสามารถเซตตั้งค่าตัว Alarm กับ Timer ได้ในตัวแอปพลิเคชันของเราเลยนะครับ โดยเราจะมาลอง test ให้ดูกันนะครับในแต่ละแบบ โดยแบบแรกจะเป็นแบบสั่งงานผ่านตัวลำโพง Echo Dot นะครับ Alexa set an alarm.
Alarm for what time?
7:50 a.m. in every weekday.
Alarm set for every weekday at 7:50 a.m.
อันนี้ก็จะเห็นเนาะว่าในแอปพลิเคชันของเราอ่ะจะขึ้นการ set alarm ไว้ที่ 7:50 นะครับ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็เราจะสามารถ add อีกวิธีหนึ่งได้นะครับ ผ่านการทำด้วยแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ก็ add ตรง alarm นะครับ แล้วก็สามารถเลือกเวลาได้เนาะอันนี้ก็ลองเลือกเป็น 8 โมง ตัว device เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ alarm ตัวนี้ทำงานผ่านตัวลำโพง Echo Dot หรือว่าผ่านตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวลำโพง Echo Dot ไปเนาะเหมือนการตั้งนาฬิกาปลุก ส่วนการ repeat เราก็สามารถเลือกได้ทั้งว่าเป็นทุกวัน เป็นวันทำงาน วันหยุด หรือว่าจะเลือกเป็นรายวันก็ได้ครับ อันนี้เราก็สมมุติลองเลือกเป็นวันพุธเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะสามารถเลือกเสียงได้ ว่าจะให้เสียง alarm เป็นรูปแบบไหน ซึ่งการตั้งเสียง alarm อาจจะสามารถตั้งได้เฉพาะผ่านทางมือถือเท่านั้นนะครับ อันนี้พอเสร็จแล้วก็ save ไป ก็จะเห็นว่ามี alarm ขึ้นมาเนาะที่ 8 โมงเช้าทุกวันพุธ โดยเริ่มตั้งแต่วันพุธนี้นะครับ วันที่ 17 ถ้าเราจะยกเลิกตัว alarm ก็สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้นะครับ หรือว่าจะสามารถเปิดปิดผ่านตัวแอปพลิเคชันมือถือก็ได้ Alexa cancel my alarm on tomorrow.
Your next 7:50 a.m. alarm is canceled. Would you like to cancel this alarm for every weekday?
Yes.
Alarm for every weekday at 7:50 a.m. canceled.
ก็จะเห็นเนาะว่าตัว alarm ถูกปิดไปเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะลบ alarm นี้ไม่ใช้แล้ว เราต้องมา delete ผ่านตัวมือถือนะครับ ก็คือตรงนี้สามารถ delete ได้ นี่ครับ ต่อไปเราจะมาลอง test ตัว timer กันนะครับ ก็เอาไว้เซตเวลาง่ายๆเนาะใช้ทำกิจวัตรทั่วไปตั้งเวลา โดยเราสามารถใช้คำสั่งตามที่เขาแนะนำมาได้นะครับ Alexa set 10 second timer.
10 seconds, starting now.
มันก็จะขึ้นนาฬิกาจับเวลามาให้เนาะ Alexa stop โดยการสั่ง stop ผ่าน Alexa ก็ทำได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือการสั่งงานผ่านด้วยเสียงเมื่อกี้ หรือว่ากดที่ปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับฟังก์ชันง่ายๆที่ติดมากับตัวแอปพลิเคชัน Alexa เนาะแล้วก็สามารถสั่งงานผ่านลำโพง Echo Dot ได้ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับสำหรับทริคเล็กๆ น้อยๆ ของตัว Alexa แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง HYPETECH ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ